ขอขายของหน่อยดีกว่า ล่าสุดนะครับ เราได้เนื้อมานะฮะ เรา ให้คนนั้นไป3ใช่ไหมหรือ4เอ้ย3 3ใช่ใช่มันเหลืออีก7นะครับ เราน่าจะเอามาทำอาหารได้เนาะ เนื้อราคาแค่2เองเหรอ เฮ้ยมันถูกจังอะ โอ้ยกิ่งไม้90เรามี92อันนะครับ เราขายได้แค่อันละ1แต่ถ้าจำนวนเยอะอย่างนี้เราก็ขายได้ใช่ไหม นี่เรามีเงิน92บาทแล้ว ไม่เป็นไรขายไปเลยกิ่งไม้เราหาใหม่ได้เนาะ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นเหมือนสมุนไพรเนาะฮิวเลือด เฮ้ยเมื่อกี้เลือดเราลดใช่ไหมเออใช่ใช่เดี๋ยวขอดูเลือดกันนะ <laughs> ลืมดูเลือดตัวเองฮัลโหลอ๋อลดไป1นะครับเรากินเลยแล้วกันมาเต็มฮะเต็ม ผมคิดว่าไอเนี้ยไอสมุนไพรอันเนี้ยผมว่าน่าจะหาไม่ยากเนาะ เพราะเรามี skill แล้วเราขายไปเลยแล้วกัน นี่ไง มี148นะครับผมก่อนที่ผมตรงตารางครับผมรู้สึกว่ามันมีไอที่เขาเรียกว่าอะไรนะจอบไหมทำสวนน่ะ ผมคิดว่าเราน่าทำสวนได้นะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเรา craft อะไรได้อีกบ้าง farming อยู่ไหนเอ่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ building farm นี่ไง field ได้แล้วครับ ทำสวนได้ เราซื้อเมล็ดพันธุ์ไปปลูกดีกว่า เอาอะไรบ้างเอ่ย เอาฟาร์มสัก 4x4 ไหม16 ช่อง 16 ช่องแสดงว่าเราต้องมีทั้งหมด16เมล็ดใช่ไหมพืชพันธุ์น่ะอันนี้เหมือนกับเป็นแป้งนะครับ flour แป้งนะฮะอันนี้หัวหอมนะครับอันนี้แครอท น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนพันธุ์ข้าวสักพันหรือเปล่าอ๋อต้อง อ๋อเราต้องมีกระเป๋าด้วยเหรอ ฮัลโหล หนูว่าเราต้องมีกระเป๋าด้วยนะครับถึงจะซื้อถึงจะเอาไปโรยได้ Simple Bag Simple Sack อันนี้ได้ไหมอ่ะ ลองดูนะ คือเหมือนกับเราทำเป็นถุงนะฮะ sack ถุงกระสอบอะไรพวกเนี้ย แล้วเราทำยังไงต่ออะ Simple Sack นะครับ ช่องที่5นี่ใช่ไหม เราซื้อได้เลยใช่ไหม เราจะ อันนี้ต้องปลูกนะครับ ในฤดูใบไม้ร่วงนะฮะแล้วก็จะออกผลเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ผลินะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในฤดูอะไร อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ เก็บในฤดูร้อนนะฮะ เอาเราเอา หลักๆเราสองอย่างนี้ก่อนเนาะแครอทกับ อันนี้ก่อนเนาะเอ้ยผมเอาข้าวเป็นหลักแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาข้าว8เดี๋ยวมันมีแค่7โอเค7ก็7ไม่ว่ากัน หรือว่าเงินเราโอเคเงินกูมีแค่7ไม่ใช่มันให้ซื้อแค่7เงินเรามีแค่นี้ เราเป็นคนจน ได้ เราจะไม่ง้อใคร เดี๋ยวกูเก็บกิ่งไม้เพิ่มก็ได้ไอชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ยทำไมค่านี้มันลดแฮะ ใช่ไหม ผมกินน้ำแล้วค่านี้มันลดอะ หรือเปล่าวะ หรือว่าจุ่มไปได้เลย หรือว่าอะไร นี่ไง โอ้มันคือข้อความเหม็นแน่เลย เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันคือความเหม็นทุกคน เหมือนกับเราไม่ได้อาบน้ำ ใช่ใช่เราไม่อาบน้ำทีนี่หว่าตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม โอ้ โอเคเข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแล้วว่าเราสร้างบ้านไกลเกินว่ะ ใช่ไหม เราสร้างบ้านไกลเกิน วิ่งอย่างไกลอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยโอเคแล้วผมหาวิธีย้ายบ้านดีกว่า บ้านจ๋ากลับมาแล้วจ้า คิดถึงบ้านจังเลย ส่วนกับดักอันนี้ก็ เอ้า ติดด้วย อะไรวะ เอ้าอยู่ดีก็ได้เนื้อสัตว์มาเพิ่ม งงแป๊บ เริ่มใหม่นะฮะจุดไฟก่อน จุดไฟ เราเริ่มหิวแล้วด้วย เราทำอาหารได้ไหมเอ่ย คุกกิ้ง แล้วก็ย่างเนื้อ แล้วก็ย่างเนื้อ เรียบร้อยนะฮะ ทั้ง3ชิ้นแล้วกันเนาะ แล้วเมื่อกี้เรามีได้มาอีก3เท่ากับเราได้มีก็แต่เดิมอีก7เราก็จะมีเนื้อ10ถูกไหม ไหนเนื้อย่างเนื้อย่าง เพิ่มอาหาร6เองเหรอมันน้อยจังวะ ไม่เป็นไรเราเพิ่มอีกแล้วกัน ไม่เราไม่ได้นอนเดี๋ยวอะไรคืออะไรเนี่ย เราทำอาหาร หรือว่าตัวเรามันเหนื่อยเรามันง่วงเหรอหรือว่าอะไรวะ ไม่ผมทำอะไรอื่นไม่ได้อะ อ๋อได้แล้ว ย่างเนื้อ ย่างเนื้อ เฮ้ยทุกคน เรามันต้องนอนไหมเนี่ย มันจะมีผลอะไรไหมผมขอดูก่อนนะ ไม่มีเนาะ ใช่ใช่ผมว่า มันไม่มีอ่ะ เนาะ เราไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้ใช่ไหม ทำอาหารอะไรได้บ้างโอ้โหเยอะเลยว่ะ porridge blue porridge นี่น่าจะอารมณ์เหมือนข้าวต้มนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะกูนึกเหมือนข้าวต้มเหมือนกัน pottage นี้น่าจะซุป แกงซุปน้ำแกงอะไรพวกนั้นนะครับ สตูก็สตูนะฮะรู้จักกันอยู่แล้วนี่ก็ซุปนี่ก็ซุปนะฮะ โอเคอันนี้ meat and gravy ฮะ เนื้อแล้วก็น้ำเกรวี่เหรออารมณ์เหมือนสเต็กไหม ใช่หัวหอมนะครับใช่เนื้อย่าง salted meat ก็น่าจะเป็นเนื้อหมักนะฮะแล้วมันหมักยังไงวะ อ๋อใช้นี่ไงแครอท ใช้กระหล่ำปลีนะครับ cabbage rye grain นี่ไงใช้โอ๊ตข้าวโอ๊ต beetroot โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ยเราค่อยไปทำสวนเอานะครับ เรากินก่อนเนาะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำสวนกันดีกว่าเนาะสวนตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ก็ได้ เราต้องใช้อะไรนะ ไม่ใช่ resource สิ ฟาร์ม อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตั้งยังไงอะ place คลิกซ้ายอ๋อ นี่ไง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 ทุกคนโอ้โห เอาเท่านี้แล้วกันนะ Field and Crop Cultivation การทำสวนนะครับสามารถทำสูงสุดได้มากถึง 16x16 นะฮะโหถือว่ากว้างเลยนะมันขึ้นอยู่กับขนาด ของพื้นที่ของเรานะครับ เราสามารถปลูกบางสิ่งบางอย่างได้ อันดับแรกก็ต้องไถดินก่อนนะฮะโดยใช้จอบนะครับ แล้วก็โปรยหน้าดินด้วยเมล็ดพันธุ์ โดยการใช้ กระสอบใช้กระสอบนะครับหรือว่ากระเป๋าอะแบ็กสอบน่าจะใช้คำว่ากระสอบมากกว่าเนาะกระสอบเป็นเครื่องมือในการโรยนะฮะ โดยการใช้ separate mode คืออะไรวะโหมดอะไรไม่รู้อะ น่าจะไปอย่างนี้เนาะ โอเค เราก็มีสวนแล้วครับตอนนี้ not double p อ๋อนี่ไงต้องใช้จอบนะครับ เอ้ยจอบแล้วครับได้ยังเอ่ย ต้องใช้ไม้1นะฮะ โอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องไม้นะฮะ ไม้มีเยอะแยะตัดไปเถอะ ขอแค่อย่าเผาป่าก็พอ นี่ไง wooden hoe จอบไม้นะครับ แล้วก็ติดตั้งใช่ไหม นี่ไงโฮ เอาไปเลข6โอเค ปุ๊บอาชีพหายแล้วได้ไหมวะ ไม่ได้จริงด้วยทุกคน นี่ไงโอ้โหมืดมากเลยนะแต่ว่า <laughs> คือทุกคนคือมันมืดมากผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวถึงไหน เฮ้ยอะไรเดี๋ยว นี่ทำไปแค่ โอ้โหสวนเราเล็กมากเลยนะเนี่ย ไอ้นี่มันหน้า2x2เองไหมเนี่ย Back Seed Require นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่า อ๋อที่นี่คลิกขวาได้นะครับเลือกเมล็ดพันธุ์ ข้าวนะฮะเราก็โปรยใช่ไหม นี่ไง มา <laughs> บอกเลยว่ามา นี่ เรื่องนี้เราน่าจะทำสวนใหญ่กว่านี้เนาะ อ๋อนี่มีอีกมีอีกนี่มีอีกอ๋อนี่มี นี่ไง ได้แล้วครับได้แล้วครับ โปรยเข้าไป มองไม่เห็นเลยเว้ยโปรยไปอีกโปรยเข้าไป เหลืออีก1เมล็ดนะครับเราขยายได้ไหม เราขยายสวนได้ไหม เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน โอเคครับเราได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องรดน้ำด้วยใช่ไหมล่ะ เออรดน้ำด้วยเรา จะคราฟไอ้นั้นได้ยังไงอะถังมันต้องมีถังใช่ไหม ผมเข้าใจถูกใช่ไหมทุกคน มันต้องมีถังดิ เดี๋ยว แล้วผมจะสร้างยังไงเนี่ย เดี๋ยวแล้วเราจะ รดน้ำยังไง ฮัลโหล ฮัลโหล หรือมันอยู่ในเทคโนโลยีหรือเปล่า เดี๋ยวทำไมเราค่าเทคโนโลยีโดยสูงนะ เฮ้ย ทุกคน หรือว่ามันคือค่าเงินวะ โอ้พระเจ้า คำว่าเทคโนโลยีของมันน่ะมันคือใช้เงินในการปลดล็อก สร้างธนู Stone Arrow Bird Trap กับดักนกนะครับ Wooden Campfire อันนี้เอาไว้ขุดนะครับอันนี้คือพลั่วเนาะ เดี๋ยวผมต้องการ ถังไม้อย่างด่วน ผมจะไปหาจากไหนอะ จริงจังเลยเนี่ย แล้วทำไมหนึ่งวันมันหมดไวจังวะ มันมืดเร็วมากอะทุกคน เกินไปป่ะบางที เก็บไม้ไปขายหมดนะ <laughs> เราจะเก็บไม้ไปขายหมด โอเคครับเราจะเก็บไม้เก็บ เห็ดอย่างเยอะอะ โอเคครับเรามีของเนาะ นี่มีเซนตอนอะไรเนี่ยเรา จะเก็บพวกนี้ไปขายนะครับ อย่างเยอะเลยเห็นไหม ดูดิถ้ามันไม่ได้ up skill มานะคือเราไม่เห็นเลยนะเนี่ย เราจะเก็บให้หมดเลยนะ เราจะเป็น คนเก็บของป่านะครับ จุดเริ่มต้นของการเป็นพ่อค้านะฮะเราก็ต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะครับ เก็บให้หมดเก็บให้หมดนะฮะเก็บให้หมด ผมคิดว่าเราควรจะมีไอเซนจอนในสักอันสองอันตัวในการ กันพิษนะครับเผื่อเราติดพิษ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราติดพิษจากอะไรได้บ้าง ถ้าคิดตามหลักง่ายๆก็ต้องเป็นงูหรือเปล่าใช่ไหม มันเป็นเกมแบบป่าเขาอะไรพวกนี้พูดตกใจหมดเลย level up ดัง level up ดังมากเราน่าจะ level up ในส่วนของการเก็บของนะครับเพราะเรา up skill ในการเก็บของมาเนาะ เฮ้ยเบอร์รี่อ๋อเบอร์รี่ มีเบอร์รี่ด้วย อ๋อนี่คือต้นเบอร์รี่เหรอ เก็บหมดเก็บหมด Unripe berry เบอร์รี่ที่ยังไม่สุก อย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอ ใช่ไหม ผมแปลถูกไหม up skill ก่อนนะครับ เราได้ up skill สาย survivor อีกแล้วเหรอ up ไปเลยแล้วฮะ เพราะว่าเราจะได้เลเวลขึ้นรัวๆนะครับ โอเคครับ เราจะเข้าเมืองนะครับ เราจะไปดูกันว่า มีถังน้ำไหม เฮ้ย ไม่เหมือนผมเห็นตัวอะไรวิ่งผ่านหน้าวะ ผมคิดว่าเราควรมาสร้างบ้านแถวนี้แทนเนาะ อุ้ยจะอุ้ย มืด ไม่เอา ไม่เอา ต้องการ โอเค เราลงไปในน้ำก่อนนะครับ เราจะไปเก็บฟางก่อนนะฮะ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เอาดิ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบความมืด ขอร้องล่ะ เฮ้ย เร็ว ด่วนเลย ด่วนเลย ไป แล้วมันไม่สวมใส่ให้ทันทีด้วย โอเค เราจะไปในเมืองนะครับ เราจะไปหาคนขายนะครับ ว่ามีขายถังน้ำให้เราบ้างไหม ตอนนี้เราไม่มีถังน้ำนะครับ มีคนอยู่ในบ้านนี่คนนึงนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย บ้านหลังไหนวะ น่าจะหลังนู้นเนาะ ขอโทษนะครับ ที่บุกรุกมายามวิกาลนะครับ ครับผม ฮัลโหล คนไหนขายของเอ่ย อดีตหลับแล้วด้วย โอเคฮะ ทุกคน บ้านนี้น่าจะไม่หลับเนาะ เพราะว่า ไม่เหลือใครเลย ฮัลโหล เกทูด้า อายุ 28 นะฮะ คนนี้สวยด้วยอะ แล้วคุยเหมือนเดิม3ครั้งเลยเหรอ ได้ด้วยเหรอ โอ้ เราคุยรัวๆเลยนะครับ เป็น70แล้วอะ ดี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  เหมือนทุกคนเขาหลับหมดแล้วอะทุกคน ไอ้นี้ ไอ้ใบเอกสารนี่คืออะไรครับ อ๋อ ของยูนิคอสนะครับ เขานอนเรียบร้อยแล้ว นอนด้วยได้ไหมลุง มีเวลาสักครู่ไหมเอ้ย เดี๋ยว ใช้ไม่ได้เหรอ ใช้ไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย ความน้ำหน่อยไม่ได้หรือไง โอเคครับ เหมือนทุกคนเขาจะนอนหลับหมดแล้วฮะ ถ้าบอกว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ งั้นเรา ก็ต้องรอจนกว่าจะเช้าเนาะ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอตัดไม้อะไรจนพังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมตัดไปให้ถึงตอน เดี๋ยวผมมาตัดคลิปไปนะครับถึงตอนที่ตอนเช้าเนาะ โอเคครับทุกคนผมตัดสินใจเพิ่มเติมแล้วว่า จะทำการสร้างบ้านใหม่นะฮะเพราะว่าบ้านนั้นมันไกลเกินนะครับผมคิดว่ามันจำเป็นจริงๆอะที่ต้องสร้างบ้านใหม่เนาะ ถือว่าเราพลาดมากเลยนะครับเราสร้างบ้านตรงนั้นนะฮะเพราะว่ามันไกลเกินอะมันไกลมากๆเลย มันเสียเวลาในการเดินนะครับ มันทำให้เราหมดวันไปแบบ โดยใช่เหตุมากๆงั้นเรายอมลงทุนนะครับในการสร้างบ้านใหม่ไปเลย ดีกว่าเราต้องเสียเวลาในการเดินไปเดินมานะฮะมันหมดวันเร็วมากนะครับ มันทำให้เราหมดวันโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ นี่ไง ใกล้จะเช้าแล้วนะครับใกล้จะเช้าแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยฮะ เอาไม่ต้องการไม้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปย้ายของด้วยสิ ไม้จ๋า โอ้กระเด็นไปสักไกลเลยนะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านที่เสร็จเดี๋ยว <laughs> เราไปจัดการกับข้างในต่อนะเราต้องไปหาถังน้ำแต่เราปลูก สวนตรงนั้นไปแล้วว่า ไม่เป็นไร เราค่อยทำใหม่ก็ได้เนาะ ใช่ไหม ยอมตัดใจไปเนาะ เพื่ออนาคตที่ดีกว่านะครับในเมื่อเราสิ่งไหนที่เราทำพลาดไปแล้วเราก็ไม่ต้อง คิดที่จะไป เสียดายนะครับ เรามองถึงอนาคตที่ดีกว่านะฮะมองการไกลเข้าไปครับทุกคน นี่ ทุบลมนะฮะเรียบร้อยฮะ แก้ไขด่วนเลยนะครับผู้พัฒนาครับ เพจเรามันตาบอดนะฮะ มันไม่สามารถสับท่อนไม้ที่อยู่นิ่งๆได้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผม นี่ไงบ้านหลังใหม่ของเรานะครับ เก็บไปก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปขายเนาะเบอร์รี่น่าจะขายได้เหมือนกันนะครับ มีอะไรขายหมดครับตอนนี้นะฮะเพราะว่าเราต้องการ <laughs> เงินไปอัปเกรดในการสร้างสิ่งใหม่ๆนะครับอันดับแรกคือธนูนะอยากได้ธนูมาก ถึงเวลาขายของแล้ว What เราจะทำเป็นไม่เห็น <laughs> เราจะทำเป็นไม่เห็น สวัสดีอดีเลน่า มีของมาขายจ้า เดี๋ยวเรามาซื้อใหม่นะอดีเลน่านะ เราอันดับแรกเราขาย กิ่งไม้เก็บก่อนไหม เหมือนจะต้องใช้อีกเนาะนี่80นะครับเราขายให้หมดเลย80เซอร์เซนจอนเอ้ย เซนจอนวัดนะครับขายไปฮะ อันนี้ก็ขายครับขายหมดครับมีอะไรขายแดกให้หมดฮะเรามีเงินอยู่248เอ้ย246แล้วครับ บอกเลยว่าล่ำซ้ำนะทุกคน เงินมันก็ไม่ได้หายากนี่ว่า ฮัลโหลคุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงพอจะรู้ไหมครับว่าไอคนที่มันขายถังน้ำอยู่ไหน ทุกคน จะไปหาถังน้ำมาจากไหนวะ ลุง ไอ้ลุง มีทางหน้าไหม ลุง ลุงครับ water skin นะฮะ อ๋อ เราสามารถพกพาน้ำได้นะครับ craft ได้แล้วจะ craft ยังไงวะ อันนี้ฝ้ายลิเนน เอ้ย ได้ลิเนนนะฮะ เฮ้ยทุกคนผมมีปัญหาแล้ว ผมมาทำสวนแล้วผมยังไม่สามารถ craft ผมยังไม่สามารถ craft ถังน้ำได้แล้ว ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมต้องเอาเวิร์กช็อปก่อนได้เลยว่ะ คนคิดว่าไหม ผมมันต้องใช่อ่ะ มันต้องใช่แล้วแหละ เราต้องมีเวิร์กช็อปนะครับ อันนี้ Resource Storage นะครับ เหมือนเป็นโกดังเก็บของเนาะ อันดับแรกต้องอัปเกรดอันนี้ก่อน อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดแล้วนะครับ แล้วไงต่ออ่ะ เราปลดล็อกแล้วใช่ไหม Storage นี่ไง Resource Storage เราอัปเกรด เอ้ย ปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็สามารถ craft อะไรวะ เดี๋ยว อ๋อ ต้อง โอเคครับ เราต้องสร้างเวิร์กช็อปก่อนชัวร์ๆแล้ว ผมว่า เป็นอะไรที่แน่นอนแล้วครับ อันดับแรกเราต้องมีเวิร์กช็อปก่อนนะฮะ ตัดไม้ยาวๆครับทุกคน level up ด้วย โอ้ วิ่งไม่ออกนะฮะ เราสร้างได้ยังเอ่ย storage สร้างได้แล้วนะครับ เป็นโกดังเก็บของเลยฮะ โคตรใหญ่ครับ ใหญ่ชิบหายเลยฮะ เราสร้างเวิร์กช็อปก่อนเนาะ ไอ้ storage นะน่าจะยังไม่ใช้ไหม นี่ไงเวิร์กช็อป นี่ไงครับ มาแล้ว มาแล้ว สถานที่ทำงานของเรานะครับ แต่ว่า ใกล้กับหมู่บ้านเกินไปอีกแล้วเหรอ ตั้งตรงไหนได้บ้างอ่ะ มันใกล้กันอีกแล้วอ่ะ ตรงนี้ตั้งได้นะครับ นี่ไง เรียบร้อยฮะ แล้วก็ต้องทุบอีกใช่ไหม มันก็เป็นจุดเดิมที่เราเคยคิดที่จะทำถูกไหม ใช่ไหม นี่เสร็จแล้วฮะ โอ้โห สถานที่ทำงานของเรานะครับ อ๋อ เก็บของนะฮะ อันนี้ที่โต๊ะครับของ นี่ไง นี่ไง อุปกรณ์ที่เป็นหินนะครับ ธนูนะฮะ ขวานหินนะครับผม จอบหินนะฮะ มีดหินครับ แล้วก็หินเดียว <laughs> หินเดี๋ยว throwing rock หินโยน มึง โอ้ยธรรมดาโยนก็ได้หรือเปล่า นี่ธนูโอ้โห recursive bow นะครับ long bow แล้วก็ bow ธรรมดานะครับ แล้วมันใช้งานต่างกันยังไงวะเนี่ย โอเคครับ มันเป็นธนูขั้น advance นะครับคือผมว่าน่าจะเป็นอัปเกรดเนาะ นี่คือธนูธรรมดา แล้วก็อันนี้ธนูแบบไกลนะครับ ใหญ่ไว้ยิงระยะไกลได้ แรงขึ้น ผมคิดว่านะ อันนี้น่าจะดีที่สุด คือ recursive bow นะครับ ก็น่าจะต้องอัปเกรดนั่นแหละ นี่ครับจริงด้วย อันนี้เห็นไหม shovel นะฮะ wooden spear นี่ไง เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เดี๋ยว A wooden tool used for collecting water scheme is not unlock เราต้อง unlock มันก่อนนะครับ unlock ยังไงอะผมว่ามันต้องอยู่ในอันไหนสักอันเนี่ยเลยอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะอยู่ในส่วนของ farming ผมว่านะ อู้ใช่เหรอ มันต้องไปไกลขนาดนี้เลยเหรอ มันใช้อย่างต่ำ750แต้มนะทุกคน ในการจะได้ถังน้ำมาถังหนึ่งมัน ใช่ไหม นี่ไง นี่คือแต้มนะครับ ถ้าเราครบตามแต้มด้านซ้ายในมือเห็นไหมครับ ถ้าครบแต้มอ่ะเราจะปลดล็อกไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คือไอ้เนี่ยไอ้บ้านเนี่ย เราจะได้มาครับ food storage การจะได้แต้มพวกนี้มาก็ต้องซื้อพวกนี้นะครับไอ้เนี่ยต้องอัปเกรดพวกนี้นะครับ เนี่ยเรา buy ใช่ไหม อันนี้ยังล็อกอยู่นะครับ เราต้องอัพไล่อัพทีละอันใช่ไหม หรือเปล่าวะ หรือไม่ต้อง อ๋อ เราอัพได้เลยนี่ อ๋อ เราไม่ต้องไล่อัพนะครับ เราสามารถอัพอันไหนก็ได้เลย อ๋อ งั้นเราก็มีเงินแค่นิดเดียวเราก็ซื้อได้เลยดิ โอเคครับ งั้นก็น่าสนใจละ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อเนาะ เล่นยาวๆเลยเกมนี้ ผมรับรองประกันนะครับว่าเล่นยาวๆแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากชอบช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย